สวัสดีค่ะ วันนี้ป .สี่ นะคะ มาดูในเรื่องของคำประวิสรรชนีย์และคำไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ อ่านว่าประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ อาจจะตรงกับหนังสือเรียนภาษาพาทีหน้า ห้าสิบเอ็ด นะคะ ทีนี้มาดูว่าทั้งสองคำนี้มีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งเนื้อหาคำประวิสรรชนีย์และคำไม่ประวิสรรชนีย์นะ เราเคยเรียนในระดับชั้นป .สาม กันไปแล้วเนาะ ทีนี้ป .สี่ เราก็ยังมาเจอเนื้อหานี้กันอยู่นะคะ เนื้อหานี้ไม่ยากค่ะ ชื่ออ่านยากแต่ว่าเนื้อหาไม่ได้ยากเหมือนกับชื่อนะคะ มาดูกันก่อนว่าความหมายคืออะไรนะคะอ่ะดูซิความหมายของคำประวิสรรชนีย์และคำไม่ประวิสรรชนีย์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะ มาดูอันแรกกันก่อนคำที่ประวิสรรชนีย์คำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ นั่นก็คือคำที่มีรูปสระอะ ตรงนี้นะ มีรูปสระอะนะคะ ปรากฏอยู่ในคำคำนั้น เวลาเราอ่านออกเสียงนะ เราจะอ่านเอ่อออกเสียงอะเต็มเสียงเลยนะคะอ่ะอย่างเช่นคำว่ามอะมะ เราก็อ่านว่ามะนะ ทออะทะกรออะกระ อันนี้คือคำประวิสรรชนีย์ก็คือเห็นรูปสระอะปรากฏเนาะ อีกอันนึง ถ้าสระอะผสมอยู่ที่พยางค์หลัง อยู่ที่เอออยู่ที่พยางค์หน้าโทษทีลูก อยู่ที่พยางค์หน้านะคะ เวลาเราอ่านออกเสียงเราจะอ่านแค่อะกึ่งเสียงคืออะไม่เต็มเสียงนะคะ อย่างเช่นคำว่ามะระปะทะกระบะนะคะ นี่คือมีรูปสระอะอยู่ทั้งหมดเลยเนาะ อย่างเช่นคำว่าตะปู ตะปู กะละมัง กระทง อ่า นี่เราเพิ่งผ่านเทศกาลลอยกระทงไปเนาะ กระเป๋า ประตู สะพาน ทีนี้เมื่อกี้คือคำประวิสรรชนีย์จะมีรูปสระอะใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูความหมายของคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คำไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือ จะไม่มีรูปสระอะแล้ว จะไม่เห็นรูปสระอะในรูปคำคำนั้น แต่ว่าเวลาเราอ่านออกเสียงน่ะเราจะอ่านออกเสียงอะ อยู่นะคะ แต่ว่าอ่านอะแค่กึ่งเสียง เช่นคำว่าตลก เห็นไหมไม่มีรูปสระอะเลย แต่เวลาเราอ่านอ่านออกมีอะนั่นก็คือตออะตะก็เป็นตลกนะคะ ต่อไปฉลาม ฉลามก็เหมือนกัน ไม่มีรูปสระอะค่ะ แต่ออกเสียงฉะเห็นไหมฉลาม ต่อไปขนม สโหนอันนี้อ่านว่าสโหนนะลูกหอนอโอหนูดอกสโหนนะคะ ต่อไปค่ะตลาด ถนน ขมิ้น สมอง อ่ะจบแล้วเนื้อหานะคะ สรุปให้อีกรอบคำที่ประวิสัญชนีต้องมีรูปสระอะปรากฏในคำคำนั้นนะคะ ถ้าเห็นรูปสระอะปุ๊บ เราตอบทันทีเลยว่าเป็นคำประวิสัญชนี ตรงกันข้าม ไม่ประวิสัญชนีก็คือเราจะไม่เห็นรูปสระอะในคำคำนั้นนะคะ ง่ายๆเองประก็คือเห็นรูปสระอะ ไม่ประก็คือไม่เห็นรูปสระอะค่ะ ทีนี้หน้าที่ของเรา ในแบบฝึกหัดนะคะในหน้า สามสิบสี่ และ สามสิบห้า เนาะมีอยู่ สอง ข้อใหญ่เนาะ อ่านในข้อที่สี่นะคะ ให้อ่านปริศนาคำทายแล้วตอบ คำตอบเออคำตอบจะเป็นคำที่ประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีนะคะ ก็มีอยู่ ห้าข้อ ต่อไป อีกข้อหนึ่งในหน้า สามสิบห้า ในหน้า สามสิบห้า นะ ข้อห้า หาคำที่ประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีนะคะ อ่าเขาจะมีให้อยู่สองช่องนะ ประวิสัญชนีอย่างเช่นคำว่ากระทะอ่าอันนี้เขายกตัวอย่างให้แล้ว อีกอันนึง ไม่ประวิสัญชนียกตัวอย่างคำว่าขนมมาให้แล้ว หน้าที่ของพวกเราก็คือหาคำมาเติม ให้เต็มช่องนะคะ วันนี้มีอยู่สองข้อนะ มีใครสงสัยไหมเอ่ย หน้าสามสิบสี่กับสามสิบห้านะคะ ในเรื่องของประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีนะ อ่ะถ้าไม่มีใครสงสัยนะคะ เดี๋ยวให้พวกเรานะทบทวนในเรื่องของคำประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งมาในไลน์กลุ่มของเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ